และขอเรียนเชิญนักธุรกิจระดับโกท่านถัดไปค่ะ คุณพัฒนาคาอัครบดินทร์ค่ะ ค่ะ และตอนนี้คุณพัฒน์ก็ดำรงตำแหน่ง Platinum คิว หนึ่ง ด้วยนะคะ เช่นเดียวคุณนินิวนะคะ ขอประสบการณ์นิดๆนึงนะคะ ให้กับเพื่อนๆของเราด้วยค่ะ
โอเคครับแนะนำตัวนะครับชื่อพัฒนะครับชื่อพยางค์เดียวนะครับนะครับก็ ตอนนี้เข้ามาใน Success More นะครับก็มีเพื่อนเพื่อนก็มาเล่าเรื่อง Success More นะครับก็คือคุณออฟนะครับก็ผมไม่ได้ปิดใจอะไรอะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้รวยอะครับถ้าเกิดว่าผมรวยแล้วผมปิดใจอาจจะไม่แปลกแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเราปิดใจแล้วพลาดโอกาสนะครับผมรู้สึกว่าผมเสียโอกาสก็เปิดใจครับเปิดใจฟังดูก่อนใช่ก็ทำไม่ใช่ก็ไม่ก็ไม่ทำนะครับผมคิดแบบนี้มาตั้งแต่ผมเข้ามาในธุรกิจเครือข่ายแล้วนะครับผมมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนนะครับตอนนี้มีโอกาสได้เข้าไปในเครือข่ายนะครับในครั้งแรกนะครับผมก็ก็ไม่ได้ปิดใจอะไรแต่สิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมเจอมาคือผมตั้งใจผมตั้งใจทำแต่ว่าสิ่งที่เราเจอคือเรากลับเจอบริษัทที่ เอ่อเปลี่ยนแผนการตลาดนะครับทำทำไปบางทีก็ลด พี วี สินค้านะครับจนกระทั่งคุณออฟเนี่ยบอกผมว่า พัฒนายยังศรัทธาในธุรกิจเครือข่ายที่ทำอย่างถูกต้องหรือเปล่า นะครับนี่คือคำที่คุณออฟบอกกับผมผมเชื่อว่าถ้าอะไรก็ตามนะครับสิ่งใดก็ตามเริ่มต้นจากการติดกระดุมเม็ดแรกอย่างถูกต้องนะครับสิ่งสิ่งนั้นก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ธุรกิจเครือข่ายก็เช่นกันนะครับยังไงขอเสียงปรบมือให้คุณออฟกันคุปครับ ผมขออนุญาตแชร์รายได้นะครับไม่ได้อวดอ้างรายได้หรือว่าจะบอกว่าเรา เรา มาโชว์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมอยากให้บอกให้รู้ว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องคุ้มค่ากับสิ่งที่เราลงลงมือทำเดือนแรกผมมีรายได้ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทจากความตั้งใจในการที่ผมเนี่ยออกไปแล้วก็บอกผู้คนแล้วก็ต้องเล่าอย่างนี้ครับบางคนบอกว่ามีประสบการณ์เครือข่ายน่าจะทำง่าย คิดว่าง่ายไหมครับเรามีทักษะครับแต่คนปฏิเสธเราเยอะมากเพราะเขาบอกว่าอ้าว เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเหรอ ฟิลฟิลมันเป็นอย่างนั้นนะครับคือเขาก็คิดว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงแต่เขาไม่รู้ว่าแท้จริงเราเปลี่ยนแปลงเพราะเกิดจากการกระทำของบริษัท ที่ทำบางอย่างเราไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงเราต้องการทำแล้วยาวเราต้องการทำแล้วประสบความสำเร็จผมต้องการทำเครือข่ายให้เป็นเหมือนกับการสร้างอพาร์ตเมนต์นะครับสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยเราสามารถเก็บกินไปทุกเดือนทุกเดือนเดือนละห้าแสนเดือนละหนึ่งล้านไปตลอดชีวิตผมต้องการเครือข่ายแบบนั้นแต่สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรากลับเจอบริษัทที่ที่ไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นนะครับทีนี้พอเราตัดสินใจเริ่มต้นนะครับผมเริ่มต้นในเดือนแรกเนี่ยผมมียอดยอดขายภายใต้องค์กรเนี่ยประมาณแสนกว่าบาทคนส่วนใหญ่เนี่ยในทีมงานเก่านะครับเราก็ก็ก็เหนื่อยกันแต่ว่าทุกคนก็ทุกคนก็ใช้สินค้าในการเป็นตัวนำก่อน ใช้สินค้าเข้าไปนำครับเชื่อไหมครับเดือนที่สองยอดผมทวีคูณขึ้นมาเนี่ยเจ็ดแสนอะ ยอดขายใต้องค์กรนะครับผมมีรายได้เดือนที่สอง ห้าหมื่นห้าพันบาท นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเพราะผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ครับ แต่ยังมีจิ๊กซอว์ความสำเร็จอีกข้อหนึ่งคือ ผมเนี่ยบอกทีมงานว่าวันนี้แม้ว่าเราจะมีประสบการณ์ในเครือข่าย แต่ถ้าผมเก่งผมเดือนละล้านไปแล้วครับ วันนี้ Success More มีระบบมีขั้นตอนให้เราเรียนรู้ ผมบอกว่าผมจะเข้าทุกคอร์สการอบรม ผมจะไม่พลาด เพราะผมต้องฝึกตัวเองให้เก่งขึ้น ให้เก่งขึ้น จะได้มีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาท เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการนะครับ ฉะนั้นมันเป็นเงื่อนไขครับ บนโลกนี้ไม่มีอะไรได้ง่ายๆนะครับ ถ้าง่ายก็รวยกันทั้งโลกแล้วครับ แต่วันนี้มันมีเงื่อนไขของความสำเร็จอยู่ว่า ถ้าเราทำตามเงื่อนไขเหล่านี้ เราจะสำเร็จ ถ้าเราเป็นคนตั้งใจแล้วบอกตัวเองว่าเราต้องการประสบความสำเร็จ เชื่อผมนะครับ รับเงื่อนไขความสำเร็จนี้ ผมก็ลงทะเบียนคอร์ส Y แล้วก็พาเพื่อนทั้งหมดที่เอาจริงเหมือนกันเข้าคอร์ส Y ทั้งหมด ทุกคนตัดสินใจเข้า นี่เป็นผลว่าเดือนที่สองทำไมผมถึงมีรายได้ขยับจาก สองหมื่น ขึ้นมาเป็น ห้าหมื่นห้าพัน จากการเข้าระบบการเรียนรู้ของ Success More นะครับ ก่อนจบนะครับ ผมมี สาม คำถามที่อยากให้เรานะครับ ถามตัวเรา ถ้าคำถามที่ผมถามแล้วเราตอบตัวเองว่าใช่ ก็ตัดสินใจทำครับ คำถามที่หนึ่งครับ คิดว่าชีวิตคนเราอ่ะ จำเป็นต้องหาอะไรทำเพิ่มหรือเปล่า วันนี้นะครับ ค่าแรงขึ้นมาเป็น สามร้อย แต่ก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาเกือบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นชามละ สี่สิบ บาท วันนี้คนที่เรารักอะครับ เราได้ตอบแทนคนที่รักเนี่ย ได้ดั่งใจเราหรือยัง เราได้ซื้อบ้านในฝันให้แม่เราได้หรือยังครับ เราได้พาพ่อเราไปเที่ยวในที่ที่อยากพาไปได้แล้วหรือยัง ถ้าคำตอบคือยังนะครับ ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบธุรกิจอะไรก็ตาม ผมจะไม่มองตัวเองเป็นหลัก ผมจะมองว่าอะไรคือเครื่องมือที่จะทำให้ผมสามารถทำให้คนที่ผมรักประสบความสำเร็จได้ ถ้าเราคิดว่าเราต้องหาอะไรทำเพิ่มนะครับ ผมถามคนเราจำเป็นต้องมีหม้อข้าวหม้อเดียวไหมครับ ไม่จำเป็นนะ คนเรามีรายได้เพิ่มอีกกระเป๋าหนึ่งน่าเกลียดไหมครับ มีรายได้จาก Success More โอนเข้าเพิ่มเดือนละ ห้าหมื่น น่าเกลียดไหมครับ ไม่น่าเกลียด ถ้าคำตอบคือใช่ก็ทำครับ ข้อที่สองครับ ถ้านับจากนี้ ห้า ปี มีโปรเจกต์อะไรก็ตามที่เราทำกำไรได้เดือนละ หนึ่งล้านบาท ถ้าเราสามารถทำกำไรเดือนละ หนึ่งล้านบาท เมื่อเราหยุดเงินยังคงไหลเข้าบัญชีเราอยู่ ถ้านับจากนี้เราบอกว่า ห้า ปีเรามีนะครับ ตั้งใจทำโปรเจกต์นั้นให้เต็มที่ครับ เพราะเราเจอโอกาสที่เราเนี่ยจะสามารถประสบความสำเร็จแล้ว แต่ผมเนี่ยผมบอกตัวเองว่าถ้าจะได้เดือนละ หนึ่งล้านบาท ผมต้องหาเงินเป็น สิบ ล้าน เพื่อมาทำธุรกิจ ในขณะที่ธุรกิจ Success More เนี่ยผมไม่ต้องเสี่ยงในเรื่องของการที่ต้องลงทุนเป็น ห้า ล้าน สิบ ล้าน แต่ผลตอบแทนกลับมาเกิดจากความตั้งใจและความพยายามของเราเท่านั้นเอง แต่เราก็มีโอกาสได้เดือนละ หนึ่งล้านบาทได้ Success More อาจจะเป็นคำตอบสำหรับข้อที่สองสำหรับการที่เราเนี่ยไม่ต้องลงทุนสูง แต่เราสามารถที่จะได้ผลตอบแทนกลับมา ถ้าคำตอบข้อสองคือใช่นะครับ มุ่งมั่นตั้งใจครับ นี่คือโอกาส Success More มีขนาดธุรกิจณปัจจุบันนี้ สามพัน คน ถ้าลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเติบโตขนาดที่มีองค์กรเนี่ยสัก เจ็ด ล้านคนอ่ะ แบบบางบริษัทขึ้นต้นด้วย G อย่างเงี้ยครับกิฟอย่างเงี้ยครับ เราไม่พูดตัวท้ายนะเจ็ดล้านคนท่านคิดว่าท่านจะเป็นยังไงครับ วันนั้นท่านจะมีทีมงานมากมายที่ประสบความสำเร็จอะแล้วปรบมือให้กับเราอะผมบอกว่าโคตรสะใจเลย สามนะครับ ถ้าวันนี้ท่านเห็นแล้วว่าเฮ้ยบริษัทมันใช่อ่ะ บริษัทมีคุณหมอที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจนะครับ ได้สร้างบริษัทที่ยอดเยี่ยม มีพี่นพกิจที่เป็นอาจารย์ฝึกอบรมในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ จากที่เราไม่เป็นเราก็สามารถพัฒนาขึ้นได้ ถ้าบริษัทมีสินค้าที่ยอดเยี่ยม แผนที่ยอดเยี่ยม คำถามสุดท้ายครับอ่ะท่านลองกระพริบตาครับ ลองกระพริบตานะครับ สามครั้งนะครับ ห้าปีที่แล้วท่านกระพริบกระพริบตาแบบนี้ไหมครับ แล้วท่านลืมตาขึ้นมาเห็นตัวเราในกระจกอ่ะ ท่านเห็นตัวเราเป็นยังไงครับ ถ้าเรายังเป็นแบบเดิม มันเกิดจากวิธีคิดของเราเมื่อห้าปีที่แล้ว วันนี้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ ถ้าวันนี้นี่คือโอกาสที่ท้าทายที่สุด ที่ท่านจะประสบความสำเร็จ ถ้านี่คือโอกาสที่จะทำให้ท่านแตะรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาทภายในห้าปี ผมเป็นคนหนึ่งครับที่มุ่งมั่นและผมเชื่อว่า สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี สองห้าห้าเจ็ด ผมแตะเดือนหนึ่งล้านบาท Success More แน่นอนครับ สวัสดีครับ
และนี่คือผู้นำที่สุดยอดนะคะ Platinum คิว หนึ่งของเรานะคะ คุณพัฒน์ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ และแสดงความยินดีกับวันนี้นะคะที่เข็มตำแหน่งโกเป็นทางผ่านแล้วนะคะ และ